ไปกกกเป็นครั้งที่สองนะครับไปครั้งนี้นะครับก็ไปทําบุญร้อยวันให้น้องชมพู่นะฮะกับคุณแม่สาวิตรีและคุณพ่อนำใหม่นะครับและก็ได้พบกับลุงพลและป้าแตนนะฮะที่สนามบินสกลนครนะฮะพี่อุ๊บลงเครื่องลุงพลป้าแตงกําลังจะขึ้นเครื่องนะฮะก็เลยได้คุยเรื่องงานกันวันนี้โอ้โหงานเยอะมากมันเป็นโอกาสนะฮะของป้าแตนและลุงพลแล้วนะครับไม่ใช่ช่วยโอกาสนะฮะเพราะว่างานเหล่านี้มันจะเป็น ความภาพภูมิใจของทั้งคู่ที่ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเขาบอกทำไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดคดีซามีคดีใหม่าม,ามาเราก็จะเงียบซาสุดท้ายเปรียบเปย,เปยมันก็เหมือนกับหมาหัวเน่าไม่มีใครสนใจนะฮะก็เลยบอกว่ารีบรับทำมันเป็นโอกาสมาถึงแล้วนะฮะตรงนี้แล้วแต่าง,งานได้เงินไปหลักหมื่นรวมสิริแล้วนะฮะก็เกือบหเกือบแสนได้ก็จะมีนะฮะ งานแรกนะฮะเล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลง Video, eng, คนเดียวในดวงใจของศิลปินทันวาราศรีธนูนะฮะเล่นคู่กับพี่อุ๊เองนะฮะพร้อมด้วยประแตนรับเชิญด้วยนะครับกำหนดถ่ายทำประมาณเดือนกันยายนไปไปลายเดือนอากาศกำลังดีเลยไปถ่ายทำที่บ้านกกกซึ่งในเนื้อเรื่องมันจะเน้นเรื่องราวของมิตรภาพเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง คือพี่อุ๊บกับลุง,ลงพลร่วมสถาบันเดียวกันนะฮะในเรื่องนะฮะก็จะไม่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เลยนะ,ะตรงนี้ซึ่งทางลุงพลป้าแตนก็สนใจก็จะต้องมีป้าแตนรับเชิญซีนเล็กๆอ่าตอนจบด้วยนะฮะตรงนี้ก็ลุงพลก็จะได้ค่าตัว1 0,000บาทป้าแตนก็ประมาณ5,000บาทนะครับตรงนี้เพลงคนเดียวในดวงใจอ่าเข้าไป เซิร์ชดูใน YouTube ได้เพลงเพาะมากนะครับก็เป็นงานแรกงานที่2คือการถ่ายวดดิ้งนะฮะเป็นอาชุดแต่งงานชุดไทย1ชุดชุดสูตรชุดราตรียาว1ชุดถ่ายที่กกอกเลยแล้วลุงพลกับป้าแตนก็จะได้รูปสวยๆนะฮะ ย้อนความรำลึกเพราะในชีวิตเขามไม่เคยถ่ายวดดิ้งกันมาเลยนะฮะที่คุยกันนะฮะก็จะได้รูปสวยๆติดในบ้านด้วยภาตัวนะฮะของลุงพล1,000 0บาทป้าแตนก็ประมาณ1,000 0บาทะฮะก็จะก,ก็จะเป็น2งานแล้วงานที่3นะฮะคืองานเดินแบบการกุศลนนะฮะุ๊บแฟชั่นโชว์ for dog and cats ทั้งที่4จัดที่ตะวันนาพาซาบางกะปิวันที่6กันยายนนี้นะฮะซึ่ง เป็นงานระลึกถึงพิเตียมชอชครบรอบ4เดือนที่เสียชีวิตด้วยก็จะรวมเลยนะครับวันนี้ศิลปินดารามากันเยอะเลยนะครับเช่นสีตางสบัดต,ต่อคุณทันวาราศีธนูน้องแก้วแววเด็กขมมายพวงมาลัยในตำนานใต้ทางด่วนน้องเนย Big นบิ๊กไบร์นะฮะรวมทั้งพี่อุบริยะนะฮะซึ่งจะเดินอุ้มรูปพิเตียนะฮะจากเวทีมาเลยแล้วแฟสาพิเตียจะมาเป็นร้อยๆคนนะฮะงานนี้นะครับพร้อมด้วยลูกศิษย์ ที่อีกร้อยคนที่จะมาร่วมเดินแบบนะฮะก็ค่าตัวหลุงพลประมาณ1 0 0 0 0บาทนะฮะตรงนี้พร้อมด้วยค่าบินนะฮะงานที่4ขับทาง JSL ติดต่อพิวุปาให้ติดต่อป้าแตนไปออกรายการกิ๊กหนูสงครามเพลงกันล้านนะฮะซึ่งจะเป็นเงาเสียงของคุณต่ายอ,อรไทยนะฮะได้ค่าตัว1 0 0 0 0มืบาทป้าแตนกำลังตัดสินใจว่าจะโอเคหรือไม่เพราะว่านางยังรู้สึกหวั่นหเพราะว่า กว่าจะร้องเพลงไม่จบนะตรงนี้แต่พี่อุ้มก็บอกว่าสู้นะป้าแตนมาขนาดดีแล้วนะเอาร้องได้ขไหดเอาแค่นั้นทําให้เต็มที่โอกาสมาแล้วโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆและสิ่งสำคัญคือพี่อุ้มไม่ได้ให้เงินป้าแตนลุงพลฟรีนะพี่อุ้มหางานให้มันจะได้ความภาคภูมิใจที่สุดของชีวิตแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคืองานที่มันจะอยู่ยาวนานไปกับชีวิตของเราและมันจะทําให้ คนรักลุงพลด้วยว่าทั้งสองคนทํางานได้เงินมานะเราไม่ได้ไปขอใครกินฟรีๆแล้วงานทั้งหมดทั้งมวลน,นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เลยเดี๋ยวจะบ,บินไปกอกอาทิตย์หน้าไปเจปรจาอีกทงหนึ่งกับลุงพลแลปะป้าแตนนะฮะถึงงานต่างๆที่จะทําแล้วจริงๆะฮะบอกว่าหลายคนบอกทําไมพี่อุ๊บไม่เป็นผู้จัดก,การลุงพลเลยบอกไม่หรอกฮะให้ป้าแตนดูแลดีแล้วพี่อุ๊บขอเป็นที่ปรึกษาลุงพลก็แล้วกันนะครับ น kind of ี่คืออัพเดตงานคร่าวๆของลุงพลกับป้าแตนนอกจากลุงพลแล้วเนี่ยเห็นว่าลูกลุงพลก็หล่อหน่วยกา้นดีรับยังเด็กฮะ คุยแล้วถามว่าอยากเป็นอะไรอยากเป็นพระอยากบวชให้พ<ช>่อแม่โอ้อสุดยอดมากลูกใจเขาไปทางไม่สนเขาก็เด็กๆวัยรุ่นฮะอานาคตไม่แน่าอาจจะเปลี่ยนแปลงก็มีเขาโรงร่รอกเหมือนพ่อนะป้าแตนส,สาวๆก็สวยนะครับดูจากรูปแล้วนะครับพี่อุ๊บไปกกอบพี่อุ๊บไปให้กําลังใจทุกฝ่ายนะฮะไม่ใช่ไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไปปกะกองถ้ามีความสุขมากชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้ใหญ่มาให้สิทธ์ให้พรมาต้อนรับอย่างดีทุกคนอยากให้เกอะเป็นสถานที่เที่ยวจะทําให้ทุกคนมีไรายได้จริงๆนะมีนคนเสนอให้ที่มาให้ทาฟรีสอร์ในอนาคตก็เดี๋ยวเป็นไปได้อาจจะไปทำนะฮะลองดูนะครับประจย้อนกลับไปอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวอัปเดตอีกไปอาทิตย์หน้าก็ต้องไป คุยเรื่องงานกับคุณอาลุงพลป,ป้าแตนแต่วันที่หนึ่งอ่ะพี่ก็จะไปคอนเสิร์ตจิตลากลุงพลที่เต่างอยด้วย <ละ S 1> วันที่หนึ่งกันยาก็จะไปด้วยพี่อุ้มก็ไปให้กําลังใจและไปคุยเรื่องงานด้วยเพราะว่าเขาก็ข <ละ S 1> ึ้นคอนเสิร์ตครับเป็นอารับเชิญให้คุณจิตลาภุลา่ลาพี่เตา่างอยนะฮะวันที่หนึ่งกันยาก็จะมีิงอรยังไคะก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่อยู่ในวงการบันเทิงที่เป็นนักแต่งเพลงอย่างคุณเพชรสหรัฐ ร้ายๆอ่าคนที่เป็น